สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้วนมาทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ทำแบบง่ายๆ แต่อร่อยมากๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบในการทำข้าวเหนียวมะม่วง ก็มีข้าวเหนียวแช่ไว้1คืนนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย 4-5 น้ำ แล้วยายอ้วนก็จะนำไปนึ่งนะคะ กะทิ น้ำตาลทราย มะม่วง ใบเตยจ้า เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เราก็จะมาทำส่วนของน้ำกะทินะคะ ใส่กะทิแล้วก็ตั้งเตาเลยนะคะ ใบเตยลงไปค่ะ น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เกลือลงไปค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายนะคะ คนตลอดนะคะ ต้องให้ข้าวแตกมันนะคะ เราจะไม่ให้ข้าวแตกมันนะคะ ให้เขาร้อนก็พอ พอกะทิสุกแล้วก็ตักใบเตยออกนะคะ แล้วก็ปิดเตาเลยค่ะ ข้าวเหนียวที่ยายอ้วนนึ่งสุกเรียบร้อยนะคะ ยังร้อนๆเลย แล้วก็นำกะทิที่เราทำแล้วก็มาราดเลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ ตั้งหม้อใส่กะทิแล้วก็ใส่ใบเตยใส่เกลือลงไปค่ะ ไม่ต้องให้เขาแตกมันนะคะ พอหม้อร้อนเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ที่เราละลายน้ำไว้นะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวมูนยายอ้วนก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปยายอ้วนก็จะมาปอกมะม่วงนะคะ ปอกมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงยายอ้วนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ราดน้ำกะทิไปเลยนะคะ โรยด้วยถั่วค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง ทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องเรื่องมาก แค่นี้ก็กินได้แล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าหากถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายอ้วนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ